สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง เอฟ ซี ซันดาฟาร์มทุกท่านครับ อ่าวันนี้พามาชม ควายสองตัวนี้นะครับที่ซันดาฟาร์มจะเอามาปั้นเป็นพ่อพันธุ์ ในอนาคตนะครับ เอามาปั้นเป็นพ่อพันธุ์ในอนาคต ควายสองตัวนี้ลักษณะคือ ขาดน้ำเลี้ยงนะครับพี่น้องขาดน้ำเลี้ยง ในพี่น้องดูนะ ป่วยเป็นพยาธิเม็ดเลือดนะครับ นี่ลักษณะควายป่วยเป็นพยาธิเม็ดเลือดตัวนี้ทำพยาธิชุดใหญ่มาแล้วได้เดือนกว่านะครับ แต่พยาธิเม็ดเลือดยังไม่หายดีนะครับ น้องยังมีอาการ ขี้ตาไหลอยู่ครับน้ำตาไหลนะ อ้าวไอ้หนูนี่ทำไมมาพันกันอยู่อย่างเงี้ยลูก หลบไปหน่อยดิ บังบังพี่เขา ในตัวนี้เป็นลูกของทองตีนโตนะครับเป็นควายของเสี่ยหนู โอ้เออ มันบังครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อืมอืม นี่ครับเป็นลูกของทองตีนโต เป็นควายที่เสี่ยหนูซื้อมาจากหมอหมออาจนะครับซื้อมาจากหมออาจ ควายตัวนี้ขาดน้ำเลี้ยง นะขาดน้ำเลี้ยงขาดการดูแล อ่าพ่อพันธุ์การเลี้ยงควายที่เป็นพ่อพันธุ์นะครับ เราจะต้องดูแลให้เขา เอ่อเรื่องอาหารการกินจะต้องสมบูรณ์เป็นพิเศษนะครับต้องสมบูรณ์เป็นพิเศษ ตัวนี้เอามาปั้นให้เสี่ยหนูนะครับเอามาปั้นช่วยให้มันสมบูรณ์ขึ้น เดี๋ยวต้องใช้เวลาประมาณ เป็นปีอะครับพี่น้องกว่าจะฟื้นฟูขึ้นมาได้นะสุขภาพ กว่าจะฟื้นฟูควายตัวนี้อายุสองขวบแล้วนะครับเนี่ยอายุสองขวบ เห็นจะได้ละประวัติคร่าวๆนะประวัติรายละเอียดผมไม่ได้ถามเสี่ยหนูดี พี่น้องดูนะครับหน่วยก้านดีนะแข้งขายาว ความสูงตอนนี้น่าจะได้ร้อยเกือบร้อยห้าสิบแล้วนะครับเนี่ยความสูง แต่ผมไม่ได้วัดนะครับก็ยังพูดอะไรได้ไม่มาก นี่ส่วนนี้ตัวนี้ชื่อเจ้าทองนะพี่น้องลองเอ่อฝากติดตามเจ้าทองด้วย เนี่ยเขายังมีอาการ เป็นน้ำตาไหลอยู่เลยครับยังมีพยาธิอยู่เลย เดี๋ยว วันที่สิบแปดเอ่อวันที่สิบเจ็ดนะครับวันที่สิบเจ็ด ลูกศิษย์มา ลูกศิษย์มาที่ซันดาฟาร์มจะมา เดี๋ยวจะให้ถ่ายพยาธิชุดใหญ่อีกรอบหนึ่งนะครับเพิ่งถ่ายมาได้รอบหนึ่งแล้วแต่ยังตัดพยาธิไม่ขาด ตัวนี้ก็ จะเป็นควายที่เราก็มาดีมากครับพี่น้องแต่ขาดน้ำเลี้ยงเฉยๆนะขาดน้ำเลี้ยงเฉยๆยังฟื้นฟูได้นะครับควายขนาดนี้ยังฟื้นฟูได้ ก็ ใช้เป็นพ่อพันธุ์ได้สบายๆครับดูแต่หน่วยก้านหน้าเขากระดานเขาสวยนะครับเนี่ยพี่น้องดูนะควายถ้าขาดน้ำเลี้ยงเนี่ยเขามันจะเป็นหยักลึกลงไปนะครับเขาจะเป็นหยักลึก ขาดแคลเซียมด้วยเนี่ยพี่น้องดูเนี่ยควายขาดแคลเซียมเขาจะผุอย่างเงี้ยครับ เขาจะเป็นเป็นรอยผุนะเดี๋ยวเราเอามาฟื้นฟูเอานะครับมาฟื้นฟูเอา เดี๋ยว ก็จะปล่อย ควายตัวนี้มาอยู่เมื่อวันที่สิบครับเดินทางมาวันที่สิบวันนี้วันที่สิบสามละ เดี๋ยวก็จะปล่อย เข้าฝูงวันนี้ครับจะเริ่มปล่อยเข้าฝูง นะฝากพี่น้องติดตามเจ้าทองด้วยนะครับลูกของทองตีนโต อันนี้เกิดจากการผสมจริงนะครับผสมจริงควายมาจากคอกหมออาจ ที่จังหวัด อุทัยธานีนะครับจังหวัดอุทัยธานี ส่วนตัวนี้ก็เป็นลูกของแม่นวลนะครับ วันเดือนปีเกิดผม ยังไม่ได้ ยังไม่ทราบชัดเจนนะครับแต่เป็นควายที่เกิดในคอกซันดาฟาร์มนี่แหละครับ เอาไปอยู่กับน้องพร นะเป็นลูกของแม่นวลที่ควายที่เอามาจากพุนพินพ่อของเขาเป็นควายชนนะครับเป็นควายสายชนหน่วย หน้าเขาดีนะครับหน้าเขาดี แม่นวลเป็นควายดำนะครับ แต่ก็ให้ลูกเผือกเพราะว่าพ่อของเขาเป็นควายเผือก เป็นควายชนสาย เกาะสมุยนะครับ แข้งขายาวดีนะครับแข้งขายาวดีหน้าเขาสวยเป็นควายขาดน้ำเลี้ยงเหมือนกันเพราะว่าตอนไปอยู่กับน้องพรน้องพรมีควายเยอะนะครับวัวควายเยอะ ก็ อายุได้หนึ่งขวบแล้วนะครับวันเดือนปีเกิดผมต้อง ขอโทษพี่น้องด้วยนะครับไม่ได้ ผมไม่ได้ถามเจ๊ปิ๋วนะครับประวัติอยู่ที่เจ๊ปิ๋วไม่แน่ใจว่าเจ๊ปิ๋วจดหรือเปล่าแต่เดี๋ยวต้องไปค้นดูครับเพราะว่าเกิดที่คอกนี้แหละครับ อ่าตอนเกิดผมก็ได้ทำคลิปไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวต้องไปหาค้นดู ตอนเขาเกิดนะควายดีครับควายตัวนี้ เล็บแก้วเล็บสีขาวเขาสีขาว จมูกก็ขาวเป็นเผือกหมดทั้งตัวครับไม่มีไม่มีตำหนิ ตัวนี้ผมจะเอามาปั้นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ดึงกลับมาเนี่ย ที่ไม่ขายเป็นเนื้อไปก็คือจะกลับมาปั้นเป็นพ่อพันธุ์ ตอนแรกสะดือไส้เลื่อนนะครับเป็นไส้เลื่อน ก็ให้น้องพรรักษา โดยการให้หมอมาผ่าตัดตอนนี้หายเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีร่องรอยการเป็นไส้เลื่อนละ นะ ก็หายไปเรียบร้อยแต่หน่วยก้านนะครับหน่วยก้านก็ยัง แค่พอใช้ได้เฉยๆพอใช้ได้คือความสูง เดี๋ยวผมจะเอามา อ่าอัดฉีดนิดนึงนะครับเดี๋ยวถ่ายพยาธิชุดใหญ่ อะไรเรียบร้อยก็จะมาบำรุงนะครับเอามาดูแล แล้วจะดูว่าเมื่อสุดมือแล้วสามารถจะเป็นพ่อพันธุ์ที่สวยงามได้ไหม นะฮะเพราะว่าพวกนี้เราต้องดูอนาคตไกลๆ แต่ดูตอนนี้ทุกอย่างก็ผ่านหมดนะครับทุกอย่างผ่านหมด ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาความหล่อ ความสูงของแข้งขายาวนะแข้งขายาว หางยาวสวยนะครับแต่เนื่องด้วยเนี่ยควายที่ติดพยาธิเม็ดเลือดขนหางจะไม่ค่อยมีอะครับนะ นิสัยก็ใช้ได้ครับ นิสัยก็ดีแต่ควายขาดน้ำเลี้ยงเฉยๆพี่น้องควายสองตัวนี้ขาดน้ำเลี้ยงสรุปเลยครับควายขาดน้ำเลี้ยงพี่น้องจะปั้นพ่อพันธุ์เนี่ย เราจะต้องให้เขาสมบูรณ์ ตั้งแต่ต้นมือเลยครับตั้งแต่แรกคลอดไปเลยนะแรกคลอดเราจะต้องให้เขาสมบูรณ์จะให้เขาอดอาหาร อดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้นะครับต้องให้เขากินอยู่กินหญ้ากินอะไรสมบูรณ์ ถึงเขาถึงจะเป็นพ่อพันธุ์ที่สวยได้ ถ้าเป็นควายประกวดยิ่งหนักกว่าควายพ่อพันธุ์นะพี่น้องควายประกวดนี่เขายิ่งต้องโอ้โห ทั้งกรอกอาหารทั้งฉีดยา แต่นี่เราจะให้โตธรรมชาตินะครับโตธรรมชาติแต่เราจะเสริมอาหาร ให้เขา นะครับเสริมอาหารให้เขาทุกวันนั่นเองนะฮะเนี่ยผมเจ๊ปิ๋วซื้ออาหารมาแล้วครับเจ๊ปิ๋วซื้ออาหาร ก็คงจะต้องใช้อาหารหมดหลายหลายสิบกระสอบเลยครับ สำหรับสองตัวนี้นะครับต้องใช้หลายสิบกระสอบเลย เพื่อ เพื่อจะให้เขาสมบูรณ์ขึ้นมาให้ได้นะครับเพื่อจะให้เขาสมบูรณ์ขึ้นมาให้ได้ เนี่ย เดี๋ยวพี่น้องติดตามดูนะครับว่าซันดาฟาร์มจะ ให้เขาสมบูรณ์แบบไหนนะครับให้เขาสมบูรณ์ เอ่อจะโตขึ้นมาแบบไหนพี่น้องจำภาพนี้ไว้นะครับเนี่ยเขามาใหม่ๆนี่มาอยู่ได้สองวันสามวันนี้ครับสองวันนี้เอ้สามวันนี้ เราก็ยังดูโทรมๆอยู่นะ อ่าแต่เดี๋ยว อ่าขอเวลาอีกสักเดือนหนึ่งนะผิวหนังอะไรต่างๆจะสดชื่นขึ้น กล้ามเนื้ออะไรต่างๆก็จะมีดีขึ้นนะครับเนี่ยขอเวลาเดือนหนึ่งสำหรับการพัฒนาควายสองตัวนี้ เดือนหนึ่งอาจจะได้ไม่เยอะนะพี่น้องเดือนหนึ่งอาจจะได้เนื้อไม่เยอะเพราะว่าตอนนี้ เอ่อเขาอาจจะต้องดูพฤติกรรมการกินก่อนนะอาหารผมก็จะให้แค่วันละสองกิโล นะครับสองกิโลต่อตัวต่อวันเดือนนึงก็จะแค่หกสิบกิโลเดือนละสองกระสอบต่อตัว นะครับเดือนละสองกระสอบต่อตัว มันต้องใช้ทุนนะครับการพัฒนาพ่อควายแต่ละตัวเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ลงทุนเลยไม่ได้ แล้วก็จะต้องใช้ทุนยาวๆกันไปพี่น้องครับยาวๆกันไปไม่ใช่ว่าให้กินอาหารเดือนสองเดือนแล้วหยุดมันก็จะช็อตนะครับ มันจะช็อตเราต้องให้กินเสมอเสมอ เราจะไปรีบให้ที่วันละสิบกิโลก็ไม่ได้นะครับก็ไม่ไม่ไม่ดีมากไม่ดีนะ เราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ค่อยๆพัฒนากล้ามเนื้อไปเรื่อยๆวันละสองกิโลนี่เพียงพอครับขอให้ก็กินหญ้าอิ่ม นะฮะขอให้ก็กินหญ้าอิ่ม เนี่ยฟันก็เริ่ม อ่าฟันแท้ไอ้ฟันน้ำนมเริ่มอาจจะจะหลุดเร็วๆนี้ครับอาจจะหลุดเร็วๆนี้ แต่ก็ยังไม่แน่ บางทีเขา เขาไม่ค่อยได้กินหญ้าก็อาจจะหลุดช้าหน่อย แต่ควายตัวนี้สองขวบแล้วล่ะครับเขาจับเหลี่ยมแล้วนะเขาจับเหลี่ยม เดี๋ยวต้องขอรายละเอียดจากเสี่ยหนูอีกทีหนึ่งว่าเขาเกิดวันเดือนปีเกิดเดือนไหนกันแน่นะครับ แต่สำหรับตัวนี้นะครับเจ้าบัวขาวนี่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับบัวขาวนี้ค่อยถาม จากเจ๊ปิ๋วอีกทีหนึ่งหรือไม่งั้นเดี๋ยวผมค้นหา ในคลิปที่ลงเอาไว้นะครับ อ่าฝากพี่น้องติดตามด้วยนะครับพี่ พี่ทองนะครับพี่ทอง ทองลูกของลูกชายของทองตีนโตนะครับแต่บัวขาวนี่พ่อเขาผมไม่รู้จักชื่อนะครับชื่อประวัติไม่มีแต่พ่อเป็นควายดังอยู่ที่ เกาะสมุยนะครับ ฝากพี่น้องติดตามด้วยพ่อควายสองตัวนี้ผมจะปั้นขึ้นมาเดี๋ยวถ้าเกิดอยากจะดูว่าพ่อที่ว่าผมปั้นสงกรานต์นะครับปั้นสงกรานต์ที่เป็นให้เป็นพ่อพันธุ์ปั้นตั้งแต่ แรกเกิดยันโตเลยเนี่ยเดี๋ยวให้พี่น้องมาดูครับเดี๋ยวผมจะถ่ายทำให้ดูว่าสงกรานต์ต่างจากพวกนี้ยังไงนะครับอายุ ก็ น้อยกว่าน้อยกว่าเยอะนะครับเดี๋ยวผมผมเทียบเคียงให้ดู อ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเย็นเย็นบ่ายๆนะครับเย็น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 ค่ำๆเดี๋ยวผมถ่ายสงกรานต์ให้ดูว่า ลักษณะการปั้นพ่อพันธุ์ที่สมบูรณ์แบบจะทำยังไงนะครับ